ก็มีพรบคอมพิวเตอร์กับหมิ่นประมาท อ่าหมิ่นประมาทด้วยกันก็ประมาณสัก สองสามกรัมด้วยกันนะฮะสองสามกรัมด้วยกันส่วนในกรณีที่แบบเป็นการโพสต์ภาพเนี่ยก็ไลฟ์สดเนี่ยก็ส่วนหนึ่งถูกป่ะสิบเจ็ดส่วนการโพสต์ภาพเนี่ยผมไม่ได้ระบุ อ่าชื่อใครไม่ได้ระบุชื่อของคนใดคนหนึ่ง ส่วนไอ้ที่เขามาแจ้งความเนี่ยเป็นเป็นการไปเอาจากสื่ออื่นมาแจ้งความ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแจ้งไอ้แก้ข้อกล่าวหากัน
คือรับตอนนี้คือรับสารภาพเลย
รับทราบรับทราบข้อกล่าวหารับทราบข้อกล่าวหาแต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แล้วก็จะ ใช้พยานเอกสารหลักฐานรวมทั้งพยานบุคคลเนี่ย ให้พนักงานสอบสวนเนี่ย นำสืบพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทูตญี่ปุ่น นะครับ ทูตญี่ปุ่นผู้ว่าการรถไฟ แล้วก็ พนักงานเจ้าที่ตำรวจที่สน.ลุมพินี แล้วก็เจ้าของร้านคริสตัลทองหล่อ แล้วเจ้าของร้านมิโยบิ ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วคนใกล้ชิด ที่เกี่ยวข้อง ในกระทรวงคมนาคมว่า ติดโควิดจากตรงจุดไหนยังไงนะฮะ
คือตอนนี้คือต่อสู้คดีใช่ไหมครับ
ก็เป็นการต่อสู้ในชั้นพนักงานสอบสวนครับซึ่งชั้นพนักงานสอบสวนก็จะมีมีการนัดหมายให้เอกสารรอบแรกเนี่ยประมาณที่สิบหกเดือนหน้า นะครับ เราก็จะรวบรวมพยานหลักฐานรวมทั้งให้ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่เกี่ยวข้องที่พนักงานสอบสวนจะต้องไปสืบ ให้สิ้นกระแสความไม่ใช่ว่าจะตัดพยานปากนี้ปากนี้ไม่พนักงานสอบสวนไม่มีสิทธิ์ตัดพยานด้วยกันมันสามารถขอขยายเวลาไปตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ผู้ถูกกล่าวหาสามารถที่จะ ชี้ให้เห็นว่าการ พูดไปเนี่ยเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ
แล้วส่วนตอนนี้คือใช้ตำแหน่งประกันตัวออกไปใช่ไหม
ใช้เงินเดือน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 ประกันตัวไป
หลักทรัพย์เท่าไหร่ครับหลักทรัพย์
ครับผม สี่หมื่นห้ามั้งสี่หมื่นห้าแต่ฐานเงินเดือนของสสอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ ก็สิบเท่า
กี่คดีครับ
นี้ นี้คือพรบคอมพิวเตอร์น่าจะเป็น มาตราสิบสี่วงเล็บสุดท้ายวงเล็บสี่กับมาตราสามสองแปด
เห็นว่าทางผู้กำกับสภ.เมืองบุรีรัมย์แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทเพิ่มอีกว่าถูกต้องไหม
เขาเรียกหมิ่นเจ้าพนักงานยัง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 เพราะว่า
สบาย นี่แจ้งให้ทราบใช่ไหม
เอ่อยังวางอ่าผมพอทราบละเพียงแต่ว่าถ้าเขาจะดำเนินคดีเนี่ยเขาก็ต้องดำเนินคดีหลังจากนี้ก็ต้องออกหมายเรียกไปตามปกติปวิอาญาปกติทั่วไป
คือคนละข้อหากัน
อ่าเพียงแต่ว่าในมุมของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้อยาก อ่าเอาเรื่องกับใครในชั้นพนักงานสอบสวนหรือเจ้าที่ตำรวจก็ตามนะครับเพราะว่าไอ้กรณีที่เอาหมายจับของผมที่ไปแพร่งพรายในโลกโซเชียลเนี่ย ต้องอย่าลืมว่าเวลาศาลจังหวัดออกหมายจับเนี่ยจะปิดผนึกในส่วนของศาลเนี่ยเก็บไว้อีกส่วนหนึ่งให้กับผู้กำกับถูกปะผู้กำกับเมืองผู้กำกับเมืองก็ให้รองผู้กำกับที่ควบคุมสำนวนเพราะฉะนั้นจะเอกสารดังกล่าวที่หลุดออกมาแล้วก็มีชื่อพ่อแม่ผมแล้วก็มีเลขที่บัตรประชาชนเนี่ยตรงจุดนี้อันนี้เป็นความผิดประพฤติมิชอบ แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยกันซึ่งผมเองก็ไม่อยากที่จะมีเรื่องกับพนักงานสอบสวน ถ้าผู้กำกับเมืองพอคุยกันได้ ผมก็จะไม่เอาเรื่อง ในคดีนี้ แต่อย่าเอาเรื่องกับผมเลยเพราะว่าเอาเรื่องกับผมไปเหนื่อยเปล่านะครับ เพราะว่าผมมีเรื่องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนเดียวนะครับอย่าเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลยพนักงานสอบสวนควรจะเป็นกลาง ไม่ใช่มาเป็นโจทย์ เพราะเป็นโจทย์ผมเองเนี่ยผมต้องทำเรื่องถึงผบตรย้ายผู้กำกับทันทีนะเพราะถือว่าผู้กำกับเมืองกับพนักงานสอบสวนเป็นคู่อริกับผู้ถูกกล่าวหาผมต้องย้ายห้าเสือ ต้องเสนอผบตรย้ายห้าเสือเลยนะเพราะว่าไม่งั้นการสืบสวนสอบสวนคดีผมจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ผม ดำเนินการไปที่ผบตร พนักงานสอบสวนไม่ว่าผู้กำกับรองผู้กำกับเนี่ยก็อย่ามามีเรื่องกับผมเลยนะฮะให้เป็นคนกลางในการทำสำนวนไปนะครับให้ผมมีเรื่องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอย่างเดียวพอนะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับพนักงานสอบสวนไม่สมควรที่จะมาเป็นคู่กรณีกับผู้ถูกกล่าวหาในสน.นั้นไม่งั้นความเป็นธรรมก็จะไม่เกิดขึ้นมันก็ต้องทำให้หนึ่งต้องเปลี่ยนพนักงานสอบสวน ถ้าผู้กำกับมาเกี่ยวข้องก็ต้องเปลี่ยนหมด ไม่งั้นผมก็ต้องโอนขอโอนย้ายคดีไปที่กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นดีกว่าซึ่งผมก็จะไม่มีเรื่องกับพนักงานสอบสวน นะครับผมมีเรื่องกับคุณศักดิ์สยามชิดชอบคนเดียวพอ
จะมีการไกล่เกลี่ยกันไหมครับกับศักดิ์สยาม <laughs> ได้ไหม
เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงเวลาหนึ่งก็ว่ากันไปเมื่อถึงเวลาหนึ่ง เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับ เราก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านท่านก็ทำหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลก็แก้ต่างไปต่างคนต่าง check and balance เพราะว่าสสในสภาโดยเฉพาะฝ่ายค้านเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน เพราะอย่าลืมว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยประเทศชาติและประชาชนเสียหายค่อนข้างเยอะด้วยกัน เพราะฉะนั้นนี่ไม่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องส่วนรวมเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยพฤติกรรมนะฮะแต่โดยภาพรวมของประเทศเนี่ยมันเสียหายเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการนะฮะท่านเป็นฝ่ายบริหาร ก็ต้องถูกสสตรวจสอบเป็นเรื่องปกติถูกประชาชนท้วงติงเป็นเรื่องปกติถ้าท่านทนไม่ได้ท่านก็ต้องออกถ้าท่านทนได้ท่านก็ต้องถูก ตรวจสอบแล้วท่านก็ต้องแก้ข้อกล่าวหาก็ว่ากันไปนะครับ เป็นการ check and balance นะครับ check and balance นะครับ
โอเคครับขอบขอบพระคุณครับท่านครับขอบคุณ